ครับผม10 นิ้วไอ้หนุ่มลูกทุ่งบ้านนาบัญชาเดวลีครับ วันนี้นะครับมารายงานตัวแล้วครับท่านพี่น้องครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับบัญชานะครับหรือว่าไอ้หนุ่มลูกทุ่งบ้านนาคนนี้ครับจะพาไปไหนครับไปดูเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆที่เคารพครับนี่ครับเขาเรียกว่านะครับผม เขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์นะครับผมนี่ฮะด้านหลังผมเองนะครับด้านหลังของไอ้หนุ่มลูกทุ่งบรรณาครับผมนี่ครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะวันนี้เดี๋ยวบัญชาจะพาไปเที่ยวนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆครับผม จะพามากราบสักการะครับ พระพุทธรัตน มณีมหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัยนะครับ หลวงปู่ใหญ่ป่าสักนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเป็นไงครับ ครับผมเพื่อนๆนะครับ นี่นะฮะ นะครับผมเพื่อนๆครับผม นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่เคารพครับนี่ทางขึ้นนะฮะ สวยงามมากครับ เพื่อนๆท่านไหนนะฮะ ผ่านไปผ่านมาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับมากราบขอพรท่านได้นะครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ นี่ครับ ด้านหลังของไอ้หนุ่มลูกทุ่งบ้านนาบัญชาเดวดีนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ มาขอพรได้นะครับหลวงพ่อใหญ่ป่าสักนะครับผม สวยงามมากครับสุดยอดนะครับ สวยงามที่สุดนะฮะ นี่ครับผม ครับผมคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีและมีความสุขครับมีเงินมีทองร่ำรวยเหลือใช้นะครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ